ขอน้อมนำคำสอน ที่แสนงดงาม ดังดอกไม้ ผลิบาน เป็นคำสอน จากพระโอษฐ์ ของพระอรหันตสาวก หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ขอน้อมใน พ่อแม่ครูอาจารย์ สู่การถ่ายทอด ทศคติ หรือสิบคำสอน <coughs> ที่ท่านหลวงปู่มั่น ได้ ให้ไว้เป็นแนวทาง แด่ทุกๆคน <coughs> ผู้ที่รัก และศรัทธาในตัวเอง ผู้ที่ต้องการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างคนที่เปี่ยมล้น ไปด้วยความสุข เข้าถึงปรมัตถ คติในจิตใจ หลวงปู่มั่นหรือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้มอบ ทศคติเหล่านี้ ให้กับเรา ข้อที่หนึ่ง เธอที่รัก เมื่อใด ที่เธอโมโห จงนั่งนิ่งๆและทบทวนถึงเวลา ที่เหลืออยู่ ว่าเธอมีเวลา อยู่อีกกี่วัน แล้วเธอนั้น จะไปเสียเวลา กับเรื่อง ไม่เป็นเรื่อง ไปเพื่ออะไร ความหมายก็คือ เรา ไม่ควรที่จะ ปล่อยให้อารมณ์ ความโกรธ ความโมโห มาครอบงำ หรือมากลืนกินวันเวลาที่แสนงดงามของเราไป สอง ขอให้เธอทั้งหลาย จงจดจำไว้ว่า ไม่มีใคร ถูก ไม่มีใคร ผิด ที่ถูก ก็เพราะถูกใจ ที่ผิด ก็เพราะ ไม่พอใจ ข้อที่สาม เมื่อเธอกัดกลุ่ม สูดลมหายใจ ลึกๆ ลึกๆ ช้าๆ พิจารณาว่า ทุกวินาทีที่ผ่านไป ที่มันกำลังผ่านไปนั้น มัน กำลังบอกกับเราว่า เวลา มันลดลงแล้วนะ จะไปกลัดกลุ้มเพื่อสิ่งใด สูดลมหายใจลึกๆ พิจารณาว่าทุกนาทีที่ผ่านไปนั้น มันบอกเราว่า เวลา ลดลงแล้ว ข้อที่สี่ การได้พบหน้ากันในวันนี้ นั่นหมายความว่า หมดโอกาส ที่จะได้เจอกัน ไปหนึ่งครั้งแล้วนะ เราจะมามัวสร้างความขุ่นเคือง กันไปทำไมเล่า ข้อที่ห้า เมื่อใด ที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมาก เสียมาก พูดน้อย เสียน้อย ไม่พูด ไม่เสีย ข้อที่หก เรื่องราวหลากหลายผ่านเข้ามา มันมากระทบ มันมากระทั่ง ก็เพียงชั่วครู่ ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว ดังสายลม ดังคลื่น กระทบชายหาดเช่นนั้น จะยึดถือไว้ในใจ ทำไมกันเล่า ข้อที่เจ็ด เมื่อเสียใจเพราะใครบางคน ลองปล่อย ให้มันเป็นไปตามวาระ พิจารณาสิว่า ใครกันหนอ จะอยู่คงทน บนโลกสมมุติ ที่เธอมาอยู่อาศัย แห่งนี้ ข้อที่แปด เมื่อรู้สึก โดนแย่งชิงสิ่งใดไป เธอทั้งหลาย จงพิจารณาว่า ไม่มีใคร ครอบครองอะไรได้จริงหรอก เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ทรัพย์สินเงินทองวัตถุธาตุ ที่ถูกแย่งชิงไป หรือห่างหายไปจากชีวิต ลองพิจารณาสิว่า มีใคร คนใด ที่ครอบครองสิ่งนั้น ได้ตลอดกาลบ้างเล่า ที่สุดแล้ว ก็คืนให้กับโลกใบนี้ คืนให้กับแผ่นดิน แม้ร่างกายที่ยืมมาใช้ ร่างกายนี้ ข้อที่เก้า ไม่ต้องรวยล้นฟ้าหรอก แต่ทว่า เมื่อสุขภาพพลานามัยดี ก็โชคดีกว่าใครเป็นไหนๆข้อที่สิบ ความสุขง่ายๆที่เกิดขึ้น จากวันนี้ ตอนนี้ เวลานี้ ลองพิจารณาดูสิว่าความสุขง่ายๆนั้น มีอะไรบ้าง กินข้าวได้ นอนหลับ มีงานทำมีคนรอบข้าง มีลมหายใจปกติดี ก็โชคดีเหลือเกินแล้ว ทศคติจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่จะช่วยยกระดับจิตใจได้ดีสำหรับทุกๆคนนี้ ครูโปรพลนวพล ขอมอบ สิ่งนี้ ไว้ให้กับพวกเรา ทุกๆคน จากหัวใจ